นี่นะคะทุกคนเราก็เห็นในคลิปนะคะ ที่เขาเอาถุงน้ำมาดับไฟใช่ไหมทุกคนดูนี่ ที่เขาเอาถุงน้ำมาดับไฟ เราก็เลย <laughs> มีความอยากลองดูบ้าง แต่ถ้าน้ำมันเลอะ <laughs> ป๊าป๊าด่าแน่ๆแต่ก็ลองดูค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับถุงดีๆก่อนป๊าป๊าพี่เต๋ <laughs> น้ำแตกปุ๊ว่าเฮ็ดจังไดนี่
うまくいかないね。
นั่นเดี๋ยวกันนะนั่นเดี๋ยวกันนะやってみます。いっせーおお
いや、やる。いいよ、そのままやってる。
เอ๊ะ
そりゃそうだよな。
เอ๊ะ
いいんじゃねえの、そのまま置いとけば。
น้ำมันรั่วหรือเปล่าทุกคนไม่มั่นใจนะそのまま置いてうん
置いとけばいいじゃん。手離してみるじゃん。手離してみる。
เดี๋ยวเฮ้ยทุกคน เราคิดว่าเราใส่ลงไปแล้วน้ำมันจะแบบว่า แล้วถุงบางมากเลยนะทุกคนไม่เหมือนถุงที่ไทยนะคะ อันนี้เป็นถุงช็อปญี่ปุ่น บางมากๆเลยทุกคน ไม่เหมือนถุงพลาสติกบ้านเรามันจะหนาๆหน่อยอุ้ยมันได้อะทุกคน
何？
อ่าできますでも知りたいแต่อยากรู้ว่าน้ำมันจะซึมออกหรือเปล่าหรือว่า เราต้องปล่อยไว้อย่างนี้หรือว่ายังไง แต่พูดถึงรู้สึกว่าเรา complete มากเลยนะทุกคน มันได้そのまま置いて
知らない。俺が知るわけないだろ。
<laughs> さっき見えないตะกี้เราก็ไม่ได้ดูให้จบนะว่าเขาจะวางไว้นานแค่ไหนนะทุกคน
置いとけばいいんじゃねえの？置いとけばいいんじゃねえの？
นี่ค่ะคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะทุกคนสำเร็จจ้า นี่น้ำมันไม่แตกออกจริงๆด้วยทุกคนดูสิ